สวัสดีครับ พบกับรายการคนเลาะโขงเบิ่งเวียงศรีเชียงใหม่ รายการดีๆที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานพัฒนาชุมชน และกิจกรรมของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ที่มุ่งสู่เศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่ นำโดยพันจ่าอากาศเอก สงกรานต์ดุจธรรมสาร พัฒนาการอำเภอศรีเชียงใหม่ พร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชน นักพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ได้เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมจัดตั้งศูนย์ขยายเมล็ดพันธุ์อำเภอศรีเชียงใหม่ ดำเนินการตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านดอนก่อ หมู่ที่ สาม ตำบลหนองปางปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ อำเภอศรีเชียงใหม่ เพื่อให้ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างอาชีพ เพื่อฝึกทักษะอาชีพระยะสั้น แก่ประชาชนทั่วไป และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และผู้ว่างงานในการสร้างอาชีพ และมีทักษะในการดูแลตัวเองเบื้องต้น ด้วยการทำน้ำสมุนไพรป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อแจกให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และชาวบ้านในพื้นที่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทศพล ศิญญบุตร นายอำเภอศรีเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมรวมพลังกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในรูปแบบของกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเฉลิมพระเกียรติต้านภัยโควิด สองพันสิบเก้า โดยได้ร่วมกันปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรต้านภัยโควิด สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร บริเวณริมหนองก่อ ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะประจำตำบลหนองปลาปาก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่ ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองปลาปาก ได้จัดกิจกรรมสร้างอาชีพได้แก่การสาธิตการทำเมนูอาชีพ น้ำสมุนไพรป้องกันโควิด สิบเก้า ที่มีส่วนผสมของกระชายขาว ขิงสด ใบเตย และเกลือไอโอดีน ไว้แจกจ่ายให้กับผู้ที่อยู่ระหว่างการกักตัว หรือประชาชนที่ต้องการนำไปดื่มป้องกันโควิด และกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้แก่การรวมพลังคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ และสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปลูกพืชผักสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร ภายใต้คติพจน์ พลังกองทุนแม่ต้านภัยโควิด และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ ศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านดอนก่อ หมู่ที่สาม ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย สำหรับรายการคนเลาะโขงเบิ่งเวียงศรีเชียงใหม่ครั้งต่อไป จะมาบอกเล่าเรื่องราวอะไรนั้น รอติดตามชมตอนต่อไปได้เลยครับ